มาเริ่มต้นปีด้วยเมนูแซ่บๆสไตล์อีสานกันค่ะ กับเมนูลาบดักแด้ ดักแด้ตัวอบอวบหอมหอมมันมันๆนำมาทำลาบรสแซ่บอร่อยอย่างบอกไม่ถูก แม่เจ๊เนี่ยโมใหญ่เลยว่าตัวเองทำอร่อยมาก อย่ารอช้าค่ะ ทุกคนมาเตรียมจดสูตรกันเลย แม่เจเริ่มที่นำใบมะกรูดที่เก็บจากสวนหลังบ้านมาล้างให้สะอาด นำมาฉีกเอาก้านออก เอาแต่ส่วนใบพักเอาไว้ในถ้วย นำต้นหอม ผักชี และใบสะระแหน่มาหั่นซอยพร้อมกันให้เป็นชิ้นเล็กๆ เก็บมะนาวลูกโตๆสีเขียวจากสวนหลังบ้านมาล้างให้สะอาดแล้วหั่นเป็นซีกๆ หั่นซอยพริกจินดาแดงให้เป็นชิ้นเล็กๆ นำหอมแดงมาปอกเปลือกล้างน้ำแล้วหั่นซอยพักเอาไว้ในจาน แล้วแม่เจก็มาตั้งกระทะไฟอ่อน ใส่ดักแด้ตัวอวบๆลงไป ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย และใส่ใบมะกรูด จากนั้นคั่วให้น้ำออกจากตัวดักแด้คั่วไปเรื่อยๆให้แห้ง และส่งกลิ่นหอม แค่คั่วเนี้ยก็หอมมากแล้ว หอมทั้งใบมะกรูด หอมทั้งตัวดักแด้ เสร็จแล้วก็ตักขึ้นมาใส่ชาม ปรุงรสด้วย ผงปรุงรส ผงนัว บีบมะนาวลงไป บีบไปตามชอบเลยค่ะ ใส่พริกป่น ข้าวคั่ว ใส่พริกจินดาแดงและหอมแดงลงไป ใช้ทัพพีคนคลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้เครื่องปรุงเนี่ยกระจายคลุกเคล้าเคลือบตัวดักแด้จนทั่ว ก็โรยต้นหอมผักชีใบสะระแหน่ที่หั่นไว้ลงไป คนคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบ ให้ผักเนี้ยเข้ากับตัวดักแด้เลยค่ะ อื้อหือ แค่เห็นเนี้ยก็น้ำลายแตกแล้ว เสร็จแล้วก็ตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟได้เลย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนู ลาบดักแด้ เมนูลาบอร่อยๆ ตัวดักแด้ทั้งหอมทั้งมัน หอมข้าวคั่ว ได้รสลาบแซ่บๆสไตล์อีสานแท้ๆ ทำง่ายๆเคี้ยวเพลินๆ อร่อยแซ่บถูกปากแน่นอนค่ะ ทุกคนลองไปทำตามกันได้นะคะ สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ